ดอกต้นเช้ามันก็สวยอยู่จ้ะมันไม่บานเนาะดอกทิวลิป เรื่องดราม่าในโลกโซเชียลจ้ะ คนไม่รู้จักกันแต่ก็นินทากันเนาะไม่เคยเห็นตัวจริงนะรู้จักกันแต่ในโซเชียลเนาะ จ้ะ ฉันตัวจริงกับในคลิปเหมือนกันจ้ะฉันพูดเหมือนกัน เลยจ้ะ นิสัย ในคลิป กับตัวจริงก็เหมือนกันจ้ะไม่ใช่ว่าพูดเพราะแต่หน้ากล้องแต่ลับหลังเราพูดไม่เพราะนะจ๊ะ คือการพูดแบบนี้เลย นะฉันพูดแบบนี้เลยจ้ะ ที่นี่ก็ มีคนที่ชอบนินทากันในโซเชียลแบบไม่รู้จักกัน เรียกอะไรเราไม่รู้จักตัวจริงเขาน่ะแต่ว่าก็นินทาเขาน่ะเนาะเขาก็นินทากันทาง Messenger เนาะ หรือว่าพวกกลุ่มอะไรแบบนี้น่ะ แต่ก็มี คนคนหนึ่งชอบนินทาคนใน YouTube ช่องนั้นช่องนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงี้เนาะเขาก็เอามาเล่าให้กันฟัง ที่นี่ วันหนึ่งมาเขาก็ทักฉันมาแล้วเขาก็มาเล่าให้ฉันฟัง เนาะแต่ฉันก็ ไม่ได้ออกความเห็นแบบว่า ไม่ดีอะไรแบบนี้เนาะฉันก็พูดธรรมดาเนาะก็พิมพ์ก็คุยกันธรรมดาน่ะบางวันก็โทรคุยกันอะไรอย่างงี้แหละ เนาะ จักก็จะไปว่าเขาทำไมล่ะเนาะในโลกโซเชียลเราไม่เห็นตัวจริงเขา นี่แหละฉันถึงว่าคบใครนะอย่าพึ่ง <coughs> ขออภัยขออภัย <coughs> ขออภัยจากเสียง <laughs> หาย นินทาเขาไม่ได้เลยเสียงหาย นี่แหละจ้ะถึงจะบอกว่า ถ้าจะคบใครนะดูเขานานๆจ้ะอย่าเพิ่งเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังเดี๋ยวเขาก็เอาไปเราเป็นนินทากับคนอื่นเราก็ด่าเราเนาะ เราไม่ทำอะไรผิดเขาก็ด่าจ้ะ แต่ฉันน่ะ ดูคลิปให้เพื่อนน่ะฉันไม่ค่อยชอบคอมเมนต์จ้ะจะบอกว่าฉันไม่ไปดูไม่ได้นะ ฉันน่ะดูแต่ฉันไม่คอมเมนต์เนาะ ฉันไม่ชอบคอมเมนต์ดูแล้วก็บางทีเราก็ทำงานบ้านไปเราฟังไปเสร็จแล้วคลิปจบก็จบไปเลยเราก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์เนาะ นั่นแหละฉันชอบทำแบบนั้นเลยจ้ะเพราะว่าไม่วางไปดูคลิปให้ทุกคนเนาะ ใครจะมาวางแบบดูทุกคนเราติดตามดูไม่รู้ไปกี่พันคนเราจะไปดูให้เขาหมดยังไงเนาะ เราตื่นมามันก็เลื่อนหายไปหมดแล้วเนาะ ของบางคนน่ะไม่ได้ดู จ้ะ เขาคงไม่รู้ว่าเราบางทีเราก็ได้ยินเขาพูดเวลาเขาไป ทำคลิปด่าคนอื่นน่ะเนาะพอทำคลิปด่าคนอื่นเสร็จด่าเสร็จเขาก็ปิดคลิปอ่ะ <laughs> ด่าเสร็จก็ปิดคลิปเนาะ ลบคลิปออกอ่ะ ฉันนี่ถ้าไม่มีคน ด่าฉัน เขาเรียกอะไรล่ะ ถ้ามีคนด่าน่ะ หรือว่ามีคนเป็นนินทาอะไรฉันน่ะฉันจะเฉยฉันจะไม่พูดด้วย นะถ้ามันนักจริงๆนี่ฉันก็ด่าอยู่ด่าคืนอยู่แต่ว่าฉันไม่ด่าใครง่ายๆนะ ไม่เคยด่าใครง่ายๆจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นอยู่ในโลกโซเชียล เราอย่าคิดมาก เราอย่า ไปนินทาเขาจ้ะในโลกโซเชียลเนาะเราไม่รู้ตัวตนของเขาจริงๆจ้ะ เราเห็นแต่เขาในคลิปเนาะ เขาทำคลิปเขาก็พูดหวานพูดเพราะแต่ตัวจริงเขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยก้าวร้าวชอบนินทาชอบด่าคนอื่นเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็แค่นี้แหละจ้ะมาพูดมาเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจะมาฟัง สวัสดีจ้า